สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ปศุสัตว์พัฒนาค่ะไก่พิจารณาสามนจิติจากกรมปศุสัตว์นะคะก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังค่ะวันนี้วันพุธ 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM1386 นะคะแล้วก็วิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษาจังหวัดขอนแก่น AM621 ทุกวันพุธเหมือนกัน 6 นาฬิกา 30 นาทีถึง 7 นาฬิกา เราก็เจอกันอันนี้นะคะเป็นประจำเช่นเคยแล้วเราก็จะเจอกันได้ทาง Facebook YouTube นะคะเข้าไปที่ Facebook หรือ YouTube ก็ได้แล้วพิมพ์คำว่ารายการวิทยุปศุสัตว์พัฒนา นะคะเราก็จะได้เจอกันตลอดเลยเลือกฟังวันที่เอาก็ได้ค่ะว่าจะย้อนหลังฟังเมื่อไหร่นะคะ ก็มีเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับปศุสัตว์อาจจะออกนอกเรื่องบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนฟ้าอากาศต่างๆน้ำท่วมอะไรอย่างนี้นะคะหรืออาจจะเล่าอะไรบางเรื่องที่คิดว่าน่าสนใจนะ บางทีนะคะใครออกไปเจอข้างนอกออกไปราชการบ้างไปติดตามงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไปเจออะไรก็อยากจะเก็บมาเล่าให้ฟังแต่บางทีก็ดูแล้วเอ๊ะท่านผู้ฟังจะสนใจไหมนะถ้าเกิดสมมุติว่าบางทีนะอีกหน่อยจะเอาขึ้นFacebook หรือ YouTube ของวิทยุปศุสัตว์พัฒนาให้เวลาออกไปข้างนอกแบบไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเอาเป็นเก็บเป็นวิดีโอเอามาให้ดูอะไรเงี้ยนะคะถ้าท่านผู้ฟังสนใจเราจะได้ติดต่อคุยกันได้นะก็แสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์มานะคะจะได้รู้ว่าท่านผู้ฟังเนี่ยหรือท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ยอยาก รับฟังรับชมเรื่องอะไรค่ะไก่ก็พยายามที่จะไปหามาให้เท่าที่คิดว่าท่านผู้ฟังสนใจนะคะอ่ะอย่างช่วงนี้โอ้โหฝนเนาะก็แต่ว่า มันยังอยู่ในฤดูฝนฝนตกเยอะน้ำก็มีทั้งท่วมขังรอระบายหรือน้ำป่าไหลหลากต่างๆนะคะหลายจังหวัดที่ได้รับผลกระทบไปแล้วกรมปศุสัตว์ก็ออกไปร่วมกับหน่วยงานอื่นๆช่วยเหลือเกษตรกรไปแล้วหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะช่วงนี้ เขาบอกว่าอะไรลมแรงฝนตกพายุอะไรอย่างเงี้ยก็เตือนให้ระวังกันไปนะคะอย่าง ข่าวของกรมอุตุตอนนี้นะคะก็ข้าวแกะไปหามาเขาบอกว่าอย่างนี้ช่วงระหว่างวันที่30นะที่ผ่านมาถึงวันที่5กันยาคืออาทิตย์นี้เนี่ยสัปดาห์นี้นะคะช่วงเขาจะประมาณ7วันอะไรอย่างนี้เขาก็จะประมาณส่งมานะคะก็ไปค้นหามาบอกว่าช่วงระหว่างวันที่30สิงหาคมถึง5กันยายนสัปดาห์นี้นี่เองมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยที่กำลัง มีกำลังปานกลางค่ะประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนหนักบางแห่ง แล้วก็ เขาบอกว่าพายุ ไต้ฝุ่นไมสัก นะคะบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์มีการเคลื่อนตัวไปทางคาบสมุทรเกาหลีและญี่ปุ่นในระยะต่อไปพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยนี่เป็นข่าวดีเลยทีเดียวแต่เขาบอกว่าให้ระวังนะคะช่วงนี้แหละขอให้ประชาชนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะอันนี้แหละข้อสำคัญต้องระวังให้ดีนะคะส่วนภาคอื่นๆก็นะเดี๋ยวเขาก็ดูทีวีกันไปเนี่ยอย่างที่บอกว่าอยากให้ ช่วงไหนอะไรเนี่ยเราดูข่าวแล้วก็ดูนะบางทีบางคนก็อยากจะดูบางคนนะชอบนิยมที่จะดูข่าวทางทีวีหลายช่องนะโทรทัศน์ก็จะมีทั้งดิจิตอลทั้ง30กว่าช่องบางคนก็ใช้จานก็ดูได้เยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็ชอบช่องไหนก็ดูกันไปดูแล้วก็นะฟังเก็บข้อมูลที่เราจะได้ความรู้กันไปนะคะใครอยากได้เรื่องอะไรสนใจเรื่องอะไรก็ดูกันไปแต่ว่าก็ดูอะไรที่มันจะส่งผลกระทบกับเราด้วยนะคะจะได้รู้ความเคลื่อนไหวนะ อย่างเนี้ยที่บอกว่าพอเตือนว่า <coughs> ขออภัยค่ะเตือนว่าน้ำป่าให้เตือนระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอะไรเงี้ยก็มองอย่างเช่นเกษตรกรที่ เลี้ยงสัตว์ก็มองหา ที่สูงๆไว้เนินๆอะไรอย่างงี้นะ ไว้ว่า เกิดมีอะไรขึ้นมาเราจะได้อพยพสัตว์แล้วขึ้นที่สูงได้ใช่ไหมเราก็จะดูกันไปโคกระบือแพะแกะสุกรเป็ดไก่นี่แหละนะเราก็จะต้องดูหาอาหารหาที่พัก ให้เขาใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมีผลกระทบกับน้ำอะไรแบบมานี้นะอย่างสมมุติว่าอย่างถ้าพื้นที่แห้งๆเนี่ยเนาะเขาก็ยังเดินได้แล้วก็ไปเล็มหญ้าในที่อาจจะเดินไกลหน่อยแต่เขาก็ยังเดินได้อยู่แต่ถ้าน้ำท่วมนะเขาก็จะไปไหนไม่ได้ใช่ไหมเราก็อพยพเขาขึ้นที่สูงก็เตรียมเสบียงสัตว์ไว้เราเตือนกันไว้ก็คืออยากให้เตรียมเสบียงสัตว์ไว้ใกล้ๆตัวใกล้ๆเราอะนะเราจะได้หยิบฉวยใช้ได้ง่ายๆแต่ถ้ามีปัญหาอะไรทางกรมปศุสัตว์ก็ยินดีช่วยเหลือนะคะก็อย่างที่คุยมาแล้วครั้งก่อนว่าเตรียมเสบียงสัตว์ไว้เยอะเลยเตรียม ทั้งอะไรอะยาแห้งยาสดยาหมัก TMR อะไรต่างๆเตรียมรถขนไปช่วยเตรียมคนเตรียม สัตวแพทย์นะหมอแหละเอาไว้ไปช่วยกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วพอน้ำท่วมมันมีผลกระทบหลายอย่างไม่ใช่ว่าจะเรื่องแต่อาหารอย่างเดียวแม้มันเจ็บป่วยได้ภูมิคุ้มกันเขาก็อาจจะลดถอยลงนะคะก็ อ่อนแอลงใช่ไหมบางทีเราเนาะน้ำท่วมเนี่ยมันก็ลำบากอากาศมันก็เปลี่ยนโดนฝนด้วยอะไรเงี้ยนะเราก็สร้างภูมิคุ้มกันให้เขาเห็นไหมทางนี้ทางกรมปศุสัตว์ก็จัดสัตวแพทย์ไว้คอยช่วยเหลือแต่ว่าอันไหนที่ท่านไม่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติต่างๆ ก็ต้องทำให้ครบกำหนดเช่นกันใช่ไหมคะเช่นฉีดยาวัคซีนกี่เดือนต้องให้ที่ให้แล้วเว้นอีกกี่เดือนถึงจะให้อีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามโปรแกรมแต่ละสัตว์นะแต่ละชนิดสัตว์ใช่ไหมแต่ละช่วงอายุช่วงเวลาอย่างนี้เราก็ทำให้ตรงตามกำหนดโปรแกรมไปเลยนะคะแล้วก็ ให้ความสำคัญกับสุขภาพเขาด้วยดูแลเขาใกล้ชิดว่าช่วงนี้เขาดูแปลกไปไหมนะจะลุกจะเดินจะยืนน้ำลายไหล ยืดไหมนะเคี้ยวเอื้องหรือเปล่าเบื่ออาหารไหมกินมากขึ้นน้อยลง ถ่ายออกมาเป็นสีผิดปกติไหมทั้ง หนักทั้งเบาอึทั้งฉี่อะไรเขานั่นแหละนะคะแล้วจมูกเขาเป็นยังไงเปียกไหมไอจาม หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหาการหายใจของเขาเป็นยังไงหายใจเร็วหายใจหอบหายใจแรงหรือหายใจเอื่อยๆแบบไม่มีแรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะแปลกแตกต่างไปใช่ไหมคะเราก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีเตรียมอย่างเมื่อกี้อะไรนะน้ำอาหารยาเวชภัณฑ์ยาทั้งหลายแหล่ก็เตรียมไว้ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าพอสังเกตเขาแล้วเหมือนเนี่ย ฉี่เขาสีขุ่นไหมอึเขาสีอะไรเป็นเหลวเป็นก้อนเป็นแข็ง ท้องเสียไหมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ คอยมองดูตามร่างกาย ตามขาตามกีบเท้าเขานะคะว่า มีแผลไหมมีลักษณะผิดปกติอะไรต่างๆไหมก็ไปปรึกษาสัตวแพทย์เลย นะหรืออาสาปศุสัตว์อำเภออะไรเงี้ยแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะปรึกษาเขาสอบถามหารือได้เลยนะคะในพื้นที่อ่ะเร็วสุดเลยในพื้นที่อ่ะเนาะแล้วก็ โรคต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังนะเพราะว่าบางทีเนี่ย เขา แบบ มีโรคต่างๆเช่นช่วงเนี้ยพอฝนตกอะไรเงี้ยทางเดินหายใจนี่แหละสำคัญเหมือนกันนะทางเดินหายใจระบบทางเดินหายใจต่างๆเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆนี่เห็นไหม หรืออาจจะเป็นหลอดลมอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะก็ดูไปนิดนึงแล้วก็ช่วงนี้โรคปากเท้าเปื่อยโรคคอบวมนะหรืออาจจะบางทีกินชาเยอะไปท้องอืดนะโอ้โหสารพัดเลยหมั่นดูเขาใกล้ชิดนะคะแล้วก็โรคต่างๆเนี่ยอาการต่างๆโรคต่างๆมันก็จะมีต่างกันไปพอมีโรคมาแปลกๆเนี่ยพอเขาผิดปกติแปลกๆเนี่ยเราก็จะสังเกตจากอาการแล้วก็จะดูว่า มันจะดูแปลกยังไงอาจจะเข้าลักษณะอาการของอะไรได้ที่อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ดูแลรักษาทันท่วงทีใช่ไหม นะคะเราก็จะได้ ช่วยเหลือดูแลเขาไปนะ อย่างเรื่องโรคปากเท้าเปื่อยเนี่ยตอนนี้นะคะทางเราก็พยายามควบคุมไม่ให้ระบาดนะเหมือนอย่างคอบวมเนี่ยเราก็พยายามฉีดวัคซีนกันอยู่โรคปากเท้าเปื่อยเนี่ยอย่างที่พูดบ่อยๆเลยจริงๆมันเป็นไม่ดีอ่ะนะมันเป็นสัตว์ใน มันเป็นโรคในสัตว์กีบคู่อย่างเช่นโคกระบือแพะแกะสุกรนะ หรือจริงๆแล้วมันเป็นในสัตว์ป่าก็ได้อย่างเช่นกวางหมูป่าช้างยีราฟแล้วก็อูฐค่ะที่เป็น เท้ากีบเนี่ยเป็นได้หมดเลยเนาะโรคเนี้ยติดต่อได้เร็วแล้วก็แบบมันสัมผัสพอสัมผัสจากเชื้อเนี่ยนะ มันเป็นเชื้อไวรัสเนาะพบได้ในนะคะในลมหายใจในน้ำลายในน้ำเชื้อในน้ำนมในปัสสาวะในอุจจาระได้หมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้มันก็ไม่ทางที่จะแพร่กระจายไปได้รวดเร็วแล้วก็พลาเชื้อที่ออกมาจากสัตว์ ตัวที่เป็นน่ะนะก็ปะปนไปใช่ไหมออกมากับไปสิ่งของบ้างยานพาหนะบ้างใช่ไหมก็เยอะเลยเงี้ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะมันก็แพร่ไปนะต่างๆเพราะฉะนั้นบางทีอย่างที่เห็นบอกบางทียานพาหนะเนี่ยเขาต้องพ่นยาอะไรนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมจะต้องพ่นมันยุ่งทำไมจะต้องพอขับรถบางคนขับรถไปต้องลุยลงไปในบ่อ ไปยาฆ่าเชื้อเนาะอันนั้นแหละมันเป็นยาฆ่าเชื้อบางทีเราเดินผ่านไปก็ต้องจุ่มเท้าลงไปในยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังกันนะช่วยกันดูแลนะโรคมันจะได้ไม่ระบาดนะคะอย่างอาการเดี๋ยวเล่าอาการก่อนนะมันก็จะหาเจอมีพบตรวจพบอย่างที่บอกว่าก็ให้ไปดูเขาใกล้ชิดนะเช่นบางทีพอเราไปดูนะมันก็จะพบแผลพุพองนะอาจจะเป็นอะไรอะตุ่มใสที่ปากที่เหงือกนะที่เต้านมก็ได้ใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นแผลพุพองเป็นตุ่มใสๆแตกบ้างยังไม่แตกบ้างอะไรเงี้ยนะมันก็ อาจจะมีอะไรอย่างน้ำลายฟูมปากเบื่ออาหารนะมีแผลที่ไรกีบหรือว่าที่กีบแยกนะคะแล้วก็อาจจะขาเจ็บอาจจะเดินกระเพกอะไรเงี้ยนะมันก็จะสังเกตได้นะคะเนี่ยบางทีนะอาจจะพบการตายของลูกสัตว์อายุน้อยๆด้วยนะเชื้อไวรัสเนี่ยมันเข้าไปทำลายกล้ามเนื้อหัวใจ นะมันก็อาจจะทำให้ตายได้จริงๆแล้วโคมันเป็นในสัตว์กีบคู่ใช่ไหมแต่ส่วนมากเนี่ยในโคกระบือสุกรเนี่ยแหละมันจะเป็นเยอะแสดงอาการชัดกว่านะแพะแกะก็จะน้อยกว่าเมื่อเทียบกันแล้วนะคะโดยทั่วไปการรักษาบาดแผลเนี่ยนะป้องกันการติดเชื้อซ้ำซ้อนแทรกซ้อนต่างๆเนี่ยก็รักษาตามอาการนะ ก็ สัตว์เนี่ยก็จะสามารถหายได้จากโรคได้ นะคะแต่ทีนี้เวลาที่แผลเนี่ยจริงๆโรคนี้มันรักษาได้อย่างที่บอกแต่ว่าเวลาตอนที่เป็นแผลเนี่ยนะมันอาจจะแบบโหมันไม่ดีแหละเนาะมันอาจจะมีโอกาสอย่างเช่นพอเป็นแผลตรงไหนแล้วมันก็ไปเป็นแผลเป็นไปเป็นอะไรอ่ะเสียอวัยวะส่วนนั้นไปบางส่วนอาจจะทำไม่ได้อย่างเช่นตอนนี้ที่บอกว่า โคนมอย่างเงี้ยนะพอไปเป็นปุ๊บพอเป็นปุ๊บเนี่ยมันจะไปเสียหายไปอย่างเต้านมหรือกีบเท้าเนี่ยใช่ไหมอัตราการเจริญเติบโตก็ต่ำใช่ไหมการให้ผลผลิตก็น้อยอย่างเงี้ย นะคะมันก็เป็น มันมีค่าทำแบบมันมี ทำให้เขาเรียกอะไรนะมันลดมูลค่าลงอ่ะนะมันเป็นการแบบ เพิ่มรายจ่ายใช่ไหมถ้าเรารักษาไม่ดีเนี่ยเขาดูแลเขาไม่ดีเขาเป็นเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มรายจ่ายเป็นค่าอยู่ค่ายาค่ารักษาค่านู่นนี่นั่นเพราะเราต้องรักษาตามอาการแต่นะคะผลผลิตก็ให้เราน้อยใช่ไหมเราก็ได้รับรายได้เนี่ยน้อยลงแต่ก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะก็เสียเศรษฐกิจไปด้วยนะ แล้วก็ผลผลิตแล้วก็มูลค่าทางการตลาดก็ลดลงนะทีนี้การโรคที่แพร่กระจายเนี่ยมันก็รวดเร็วไปเร็วมากเลยพอเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นอะไรอีกเป็นอุปสรรคกับการส่งออกนี่เห็นไหมมันเป็นอุปสรรคกับการส่งออกด้วยช่วยกันดูแลดีๆโรคปากและเท้าเปื่อยนี่แหละสำคัญพอสมควรทีเดียวถึงระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่าถ้าเวลาเราเข้าไปใน คอกสัตว์เนี่ยนะเราก็เป็นไปได้ให้เปลี่ยนรองเท้าใส่รองเท้าบูทนะคะทำความสะอาดด้วยนะดูแลความสะอาดให้สม่ำเสมอเหมาะสมเลยอุปกรณ์ต่างๆยานพาหนะเข้าออกถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องให้เขาเข้าหรอกนะ และถ้าเป็นไปได้นะ ให้แยก เขาเรียกแยกสังเกตอาการถ้าสัตว์เนี่ยดูอาการผิดปกติหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้แยกออกมานะแล้วก็ แยกสัตว์ออกมาอย่างน้อย 7-14 วันนะหรือถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อสำนักงานปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์เขต อาสาปศุสัตว์ได้หมดเลยนะคะหากพบว่าสัตว์แสดงอาการป่วยหรือตายผิดปกติสงสัยเป็นโรคปากเท้าเปื่อยหรืออะไรต่างๆเนี่ยสายด่วนกรมปศุสัตว์นะคะติดต่อได้ที่เอาเบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะ 063 225 6888 หรือแอปพลิเคชัน DLD 4.0 นะคะเพื่อว่าจะได้เข้าไปสอบสวนโรคได้เร็วๆแจ้งโรคเร็วควบคุมไวโรคก็สงบในเวลาไม่นานนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราพักสักครู่นึงเนาะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อมีอีกหลายเรื่องเลยแต่เวลาจะได้แค่ไหนสักครู่เดียวค่ะ เอาละค่ะแล้วก็กลับมาคุยกันต่อเลยเนาะเมื่อกี้นี้ค้างไว้จบไว้ที่ตรงบอกแจ้งโรคเร็วควบคุมไวโรคก็สงบได้ในเวลาไม่นานอย่างที่บอกค่ะโรคนี้สำคัญสำคัญทีเดียวนะยังติดค้างอยู่นิดนึงลืมพูดไปเขาบอกว่าโรคปากและเท้าเปื่อยเนี่ยบรรจุไว้เป็นโรคที่ต้องแจ้งตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์พุทธศักราช 2558 ค่ะเขาระบุว่าให้เกษตรกรที่สงสัยว่าสัตว์ของตัวเองเนี่ยเป็นโรคนะคะต้องแจ้งโรคต่อเจ้าหน้าที่ภายใน 12 ชั่วโมงตามมาตรา 15 ของพระราชบัญญัตินี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบแจ้งนะเขาบอกว่าหากฝ่าฝืนต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะเห็นไหมอันนี้ลืมพูดไปนิดนึงสาจดมาแล้วล่ะนะแต่นั่นแหละสำคัญนะเอาเป็นว่าไหนๆก็ต้องแจ้งแล้วเอาสายด่วนไปอีกทีนึงนะคะ 063 225 6888 หรือแอปพลิเคชัน DLD 4.0 ก็ได้ค่ะแต่อย่างที่บอกว่าอาสาปศุสัตว์ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัด ใกล้ๆนั่นแหละแจ้งไปเลยเร็วสุดแล้วค่ะ ทีนี้เมื่อกี้นี่พูดถึงโรคระบาดสัตว์เนาะอยากคุยถึงเรื่องโรคระบาดคนนิดนึงโควิดค่ะโควิด -19 นะจริงๆน่ะก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับกรมปศุสัตว์นะแต่อยากขอพูดนิดนึงช่วงนี้เขาบอกว่าอย่าประมาทกาดอย่าตกค่ะยังทงให้กินร้อนช้อนเราอุปกรณ์ต่างๆของตัวเองล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆหรือก็ได้นะและหรือตามสะดวกเลย นะคะจะใช้สบู่ก็ได้จะใช้เจลแอลกอฮอล์ก็ได้เมื่อสะดวกแล้วอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยจะเป็นแมสอนามัยแมสผ้าอะไรเท่าที่หาได้ค่ะรักษาระยะห่างด้วยนะจริงๆแล้วมันยังมีโอกาสมันยังไม่ได้หายไปไหนวัคซีนก็ยังไม่มี นะต่างประเทศเขาเป็นกันเยอะมากเลยค่ะอยากเตือนมากๆค่ะเป็นห่วงจริงๆนะคือถ้ามันเป็นแล้วมันก็โอ้โหมันน่ากลัวนะเป็นโรคที่ แย่เลยนะ อยากเตือนขอเตือนนิดนึงออกนอกอันนี้ถือว่าออกนอกเรื่องนะคะแต่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจริงๆอ่ะมีอีกเรื่องนึงที่อยากมาคุยอันนี้เป็นข่าวดีนะมันมีผลการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับประเทศของปี 2563 ออกมาแล้ว นะขอแสดงความยินดีหรือดีใจหรืออะไรก็ได้นะคะรู้ว่าทุกท่านต้องอดทนแล้วก็ทำมาอย่างหนักกว่าจะได้รางวัล ดีเด่นระดับประเทศนะลำดับที่1ก็คือแปลงใหญ่ไผ่อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ลำดับที่2แปลงใหญ่โคเนื้อสหกรณ์การเกษตรหนองสูงอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารค่ะลำดับที่3แปลงใหญ่ข้าวหมู่ที่2ตำบลตลุกกลางทุ่งค่ะอำเภอเมืองตากจังหวัดตากนะก็ขอแสดงความดีใจกับยินดีด้วยกับทั้ง3ที่ที่ได้รางวัลนะคะสู้ๆแล้วก็ทำให้เข้มแข็งต่อไปนะคะได้ให้ ดีเด่นต่อไปแล้วก็ส่วนที่ใครที่ยังไม่ได้ก็สู้เขาค่ะทำให้กลับมาทำให้ของเราดีเด่นให้เท่าเขาเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย โอ้โหดูเวลาใกล้หมดแล้วอะนะคะยังมีอีกหลายเรื่องเลยเอาเป็นว่าอย่างนี้กันไม่เป็นไรสัปดาห์หน้าก็มาคุยกันต่อแล้วกันนะเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เราก็ พักแค่นี้ก่อนนะคะวันสัปดาห์หน้าวันเวลาสถานีเดียวกันนี้เราก็เจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมมีปัญหาอะไรต้องการความช่วยเหลือต้องการแจ้งเรื่องอะไรโรคติดต่อโรคระบาดสัตว์ตายผิดปกติขอความช่วยเหลือ เสบียงสัตว์อะไรต่างๆได้หมดเลยสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์เขตทั้งหมดหน่วยงานของกรมปศุสัตว์ที่ใกล้บ้านท่านนะคะ สายด่วนก็ 063-225-6888 นะหรือแอปพลิเคชัน DLD 4.0 ก็ได้ส่วนถ้าจะติดต่อกับไก่นะคะก็เขียนจดหมายได้จ่าหน้าซองถึงพิจารณาสามนจิติกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ 10400 ค่ะโทรศัพท์ 3 4 4 9 4 ค่ะ ถ้าจะคุยทาง Facebook หรือ YouTube ก็รายการวิทยุปศุสัตว์พัฒนา เจอกันแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วยเราจะได้พูดคุยกันค่ะไก่จะเข้าไปพูดคุยตอบท่านให้แทบจะทุกเรื่องเท่าที่ตอบได้ ถ้าตอบไม่ได้จะไปหาข้อมูลมาให้เสมอค่ะ รักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี กินร้อนช้อนเราค่ะ ปิดแมสรักษาระยะห่าง แล้วก็ดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเราด้วยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ อย่าลืมติดตามรายการปศุสัตว์พัฒนานะคะ ไก่พิจารณาสามนจิตติกลับมาพบกับท่านผู้ฟังทุกสัปดาห์ สัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ